ในผู้การนี่ทุกยากไรนี่ได้ทุกยากปากมองได้มันก็ปิดมาทางนี้มาเอาเด้อสาธุโกดให้ผู้ขาสาธุโกดเลขโกดเบอร์ให้ลูกหลานเด้อลูกหลานมาไกลได้กับพ่อเจอโกดเอามันจูจีกันมันนี่ของเราคือออกแจก
ก้อยก้อย นี่เนาะ
สบายดี pherng akoy สบายดี pherng akoy เนาะมื้อนี้เฮาสิเดินทางไปอันไปวัดเนาะทุกคนหลายมื้อแล้วเฮาบ่ได้เจออาจารย์เนาะไปเทื่อใดก็บ่ได้เจอเพิ่นเนาะเฮาสิไปวัดอิหยังก็
วัด
วัดยางงูนนั่นแหละ
วัดยาโง่น
ตอนนี้เฮายังอยู่เพื่อนแม่เฒ่าเนาะเพื่อนแม่แม่ของแม่เฮาสิไปสามคนคือเก่าหั้นแหละเพราะว่าเฮาไปเทื่อใดก็บ่พบเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังไปเทื่อใดก็บ่พ้อบ่พ้อไปเทื่อใดก็บ่พ้อมื้อนี้แหละทุกคนเฮาสิเดินทางไปดงเห็นคือเก่าเนาะเฮาสิไปนี่แหละ
วัดป่ามหาโศก
ไปเจิมหรือว่าไปอิหยังนี่แหละไปขออันขอพรงามๆดีๆนี่แหละแล้วก็สิไปขอเลขเลยมื้อนี้เนาะไปไปขอเลขหกโต้ว่าซั่นซะ
อืม
เนาะ
เจ้า
เฮาสิไปขอเลขมาให้เอื้อยน้องๆแหละว่าบ่ได้เด้น้องไผไปไผก็ถือเลขได้บัตรน่ะได้
แม่น
เอ้ไปตอนนี้ประมาณสิบโมงเนาะประมาณสิบโมงเนาะเพราะว่าสิไปแต่เช้าแต่ว่า
โอ้บรรยากาศ
มันคือสิบ่นั่นแหละฮะ
บรรยากาศทุ่งนา
บรรยากาศยังอยู่ทงหน้าคือเก่าโอ้ไปเท่าไดก็บ่พอเพิ่นเนาะไปตอนน่ะเพิ่นยังบ่ได้แก้ลาหูพ่อเพิ่นมันไปวันนี้สิบ่พอเพิ่นอะลีบ่เดี๋ยวนี้เรื่องแนวใดเบื่อเด้
เบื่อชีวิตบ่
บ่เบื่อมึงไปสามคนสามคนคือเก่าเนาะทุกคน
เบื่อหยัง เอ้า
สวัสดี
เออเราจะไปรถคิวนั่งเนาะ
นี่แหละทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้เฮาก็ฮอดวัดเป็นทีมหอยเนาะเพราะว่ามื้อนะเฮามาบ่เจอเพิ่นหั้นนะหลายคนเติบแล้วบ่เจอเพิ่นนะเพราะว่าบ่ได้ส่งหาเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้จั่วมีมีจั่วเป็น เอฟ ซี ถามจั่วบัดนี้
บ่ยันเพิ่นออกไปสันเขาทางนอกบ่จักอันไหน
ยังอยู่อย่าว่าบ่เจออีก
เจอมื้อนี้หาอยู่มื้อนี้
นี่แหละทุกคนฮอดวัดแล้วเนาะมาลุ้นลุ้นหวยนำกันเนาะทุกคนมาเอาเฮงนำกันว่าซั่นซะ
เพราะว่ามันสิบเอ็ดโมงเด้เพิ่นไปสันเขาแล้วเพิ่นก็อยาก
สิบเอ็ดโมงเพิ่นไปสันเข่าเนาะ
เพิ่นก็อยากเข้าเด้
กะยามาทาเพิ่นมาเลาะวัดเบิ่งเนาะ
อืม
นี่แหละทุกคนบรรยากาศจัดเป็นเกียรติให้แขกรับเชิญ
ทุกท่าน
นี่
มาฟ้อนรำวงขี้ตมขี้ตม
ฮอดแล้ว
ขี้ตมเด้อ
นี่เราจะจอดอยู่บนนี้นะ นะทุกคน
รอบสองนะ
เรามาสี่ห้าเทื่อแล้วเราก็เปลืองน้ำมันล่า แต่ตอนนี้เราต้องเจอแน่นอน ปะทุกคนเราจะพาทุกคนลงไปเบิ่งวัด เห็น มาพี่เพชร เขาซื้อน้ำมาถวายเพิ่น เขาซื้อหนึ่งแสนกีบแบบตกอยู่กับสามร้อย สามร้อยซะแต่เก่านี่สี่ร้อยได้เงินแสนหนึ่ง เพราะว่าเงินอันนั้นเนาะ โอ้โหว่าเงินเป็นยังเดี๋ยวนี้
มาจับซะข้างนอกมาจับสิบแปดนะ
เอ้าพอสิบแพ็คแพ็คละสิบพัน แพ็คละยี่สิบบาท
โอ้ยได้ได้
แพ็คละห้าสี่สิบบาท
สาม
สามสิบกว่าบาท
สามสิบห้าบาท
อ่านี่แหละพี่น้องเอาบุญนำกันเลยเด้อ กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครต์ เป็นกำลังใจ
ที่สิให้เขาจับกล่องมันเองห้าม
บอกให้ดูนางหน่อยมามาจับกล่องพี่สิหาม
ไม่ได้ ทุกคนเพิ่นยังออกไปสั้นเข่า มาพี่ คอยหาเองก็ได้ใช่ไหมเนาะ
เบิ้ง เพราะว่าหน่อยเนี่ยหน่อยบ่แข็งแรง
มาพี่
หน่อยเอาออกลาย น้ำน้ำ
เพิ่นก็อยู่บ่ ไปสวรรค์เลย
คาลอยอีกแล้ว ถ้าเป็นน้ำเพิ่นแล้วนะ
บอกแล้วเห็นบ่
เอาเสร็จ
บ่อยู่อีกแหละจะโมงเพิ่นมา
จักโมงเพิ่นมาบ่
สามสี่โมง
ทันอยู่ติ
เฮ็ดได้ปะนี่ฮะ
เอามาเอง
ถวายแต่น่ะ
แล้วก็ต้นนั่นแหละเขา ไปอยู่แล้วก็
สิไปใช้ปะเนี่ยสิบ่ลงเซโนห้าครับสี่บ่นี่ฮะบ่
ไอ้สิเสร็จสิเสร็จห้านะให้
เซ็ตห้าไป
จะปากก่อน
อย่ามาก่อน
สามสี่โมงนะทุกคนเพิ่นมาบ่ทันอีกเลยนะบอก
เขาบอกแล้วว่ามาแต่เช้าโอ้ ฉันมาแต่เช้าว่าทัน
สุนท
บอกแล้วว่าแชทแชท
เด้ได้มีหลักฐานเด้อ
บ่ได้เรื่อง
ใช้เจอหน่อยนะนำมา
เจ้าหน่อยไปโรงเรียนก็ใช่ว่าเจ้าหน่อยว่าอยู่
นี่ทุกคน เจ้าหน่อยไปโรงเรียนเจ้าหน่อยคิดตัวกันเลยนะนี่นะ
มาคันนี้แล้ว
เอาแรก มาแต่ได้กับบ่เจอเพิ่นได้
คนบาป
บัก
บอกแล้วว่าแชทดีๆเห็นบ่
นะ
ถามเจ้าหน่อยแต่เช้า เบิ่งหลักฐานน่ะ
เออไปจับมาก่อน
ขมุกขมุมเด้นี่เพิ่น
ไม่ใช่
นี่ฮะนะ
อีหยังอันนี้
เสื่อมไวไฟเออ
ฮอต โอ้มาแต่ได้ก็บ่เจอ
เด็ก
อยู่แม่นฮอดบัวค่ำแล้วนี่
แต่เขาบอกว่าเธอมันก็จะไหน
โดยมื้อนี้น้องมาเฮียน สามสี่โมงเขาสิไปอยู่ใช่ปะเนี่ย ไปทุกคน ไปเล่นไพ่น้ำไพ่ เพิ่นบ่อยู่อีแล้วนะนี่นะ เบรกก็ ขายเลขบ่นี่หั่น ปลาโตลงยันข้างไหนเนาะ
บอนสิโศกสิแห้งอยู่นี่แหละ
เออ นี่แหละทุกคน <laughs> ไต่ถูกมีถูกเด้นี่บ่ ต้องซื้อเอามันบ่นี่ เนาะสิเด้สิซื้อเลขนำลาวนี่ มีลูกสาวอยู่บ่ <laughs> มีแต่เราเองได้บ่มีลูกสาวทุกคนเฮาสิมาเอาอันนี้เนาะ เอาแล้ว เออ ข้อยสิอยู่ผู้เดียว <laughs> อ่ะเท่าไหร่อันนี้เลขจักโต้ตัวเนี้ย
ได้สามประตู
สามหรือสี่นี่
สูตรมาแล้วนะได้
จูดไปแล้วนะเนาะ เอาเลยไฟมาก็บ่พบบัดนี้เอ้า อะไรทุกคน มาเอาเลขนำกันเฮาสิจูดปุ๊บเฮาสิเอาลงปั๊บเลยทุกคน
อันนี้ไปจูดใส่ดินทรายทางหลังน่ะ
มานี่
ใส่ดินทรายทางหลัง
โอ้ขอขอคนเดียวได้ข่อยได้
หานะไปใส่ผ้าอันผ้าทรายนะ
อ้าว เลยสาธุ โอ้ได้ผู้ค้านี่กูว่าจากบาทจากใดนี่เนาะ อืม นี่เนาะเฮาสิซักไว้เอ้ยต้องเอาน้ำเพิ่นนี่นี่สาธุเด้อใบเงินใบคำเนาะ
อืม
เอาตามลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่
<laughs>
นี่ทุกคน
เอาของเขาออก
มาเบิ่งนี่ นี่นี่นี่ สาธุ มา เอาจูด มาลุ้นนำกันเออจะเอาเลขของโต้มาฝาก
โอเค
ไอ้
หนึ่งทำไมทำไม หนึ่งสอง โอเค เอาอีก
เอาเอาทาไหมอ้าย <laughs> ทาไหม
ฮะ ทาใหม่
หนึ่ง
โอ้ยมันหมดคืนอ่ะสองเนี่ยเอาเอาจัดมากัน
เออเอา
หนึ่งสอง โอเค
เอาขอบมกขอบห่อเด้อขอเอาเลยได้เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เออสบู่ไผ่เห็ดอันนี้เจ้าเห็ดเองบ่
พอแล้วคือ
เจ้าเห็ดเองบ่นี่
ก็ไปเอามาขาย
เออเอามาขาย ว่าต้องอุดหนุนเพิ่นเด้อสบู่ยังอันนี้
ทองคำ
สบู่คอลลาเจนทองคำปลาตก
อ้าวเอาใหายเอาใหายไป
เอองามแล้วยังใจดีอีกเห็นบ่
เฮ็ดหรอ
เออสาวดงเห็นเด้อ
ดีใจ
แม่น
เอาลงเอง
เห็นเลย
มาเบิ่งพี่มาเบิ่งถูกพี่
เออไปเบิ่ง
ของแท้ได้บัดนี้เนาะเปิดสีบริ
เออ
มัน
เมื่อได้
ออกเลยเนาะ
ออกแล้วทุกคน
มา
ออกแล้วบ่นี่มืดแล้วบ่นี่
หมดแล้วเต้
สุดแล้วบ่สำนี่
อืม
อ่าแม่นสาม
แล้ว
สุดเลย
ตู้
ยังอีกบาทนึง
คงรู้สึกเป็นไรออกมาก็เป็นเหล็กซิงสับ
ศูนย์แปดห้าเตี้ย
กูและเหล็กสิงที่น้ำ
เออคะแนนมันถือหกโต้นะเลขยังกะมาแล้วนะ
เออหนาไซเด้อเดี๋ยวนี้
เจ้าก็ต้องหามาใส่อีกสามโต้ได้หลายจังสิได้
บ่เจ้ากระสุ่มเอาเด้เจ้ากระสุ่มท่าสุ่มท่ายเอา
หนา
ศูนย์แปดห้าทุกคน นี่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  นี่
นี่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 
นี่ ปลาตัวเห็ดเพอเวอร์อยู่บันนี้ออกคักอีลีนี่
มาแล้ว
บอกไปดิสิไปใช่
ชีโต้บ่จะจู
ชีโต้บอก
สี่สามโต้
น้ำพระอาจารย์นี่จะสา
ศูนย์แปดห้าทุกคน
ซื้อมาลุ้นนำกันเด้อ
ไป
ถ่ายรูปน้ำแน่เห็นว่าขี้ไล่กะ
มามา โอ้ยกระทายแล้วเนาะ
บ่จะจะเป็นลูกเคยพอได้ค่ะ
เอาแล้วไม่เท่า
ลูกสาวมีวะ
ไม่เท่าไม่เท่า
ไปทางมีลูกสาว
เออลูกสาวเขาพอมางาม
มา
สาวแผ่นเค้กเขามาขายนำกันนี่ให้เราถ่ายให้ บ่นะเออ
เออถ่ายนำกันเออ
เอาไปเมื่อน้ำ
อย่างน้อยมานี่
มาถ่ายน้ำกันนี่ฮะ
เออ
คนขี้ไล่อยู่ใส่กับขี้ไล่คือเก่าเนาะ
หนึ่งสอง แล้วได้กินยังกันนะคะ
เออ
บอก
มาไกล
พากันเห็ดเพียงอันนี้
เอ้ยพี่น้องเอ้ยทางเอกโต้ทำกันเด้อบัดนี้เด้อกี้นี่จูดแล้วเนาะ
ดูดมา
แปดศูนย์แปดห้าเนาะทุกคนเนาะ
ศูนย์แปดห้า
แต่ก็ซื้อปีเนาะเด้อทุกคน เขากระเทินมาแล้วว่าสั้นซะ
เนาะ
กระเทินมาแล้วโอ้ยเพิ่นก็ โปดในกูว่าโปดในภูคาในภูคานี่ทุกยากไรนี่ได้ ทุกยากปากมองได้มันก็ปิดมาทางนี้มา โปดในกูว่าให้จูทูบก็ให้ติดแต่นี่ฮะ
เทียนกินเนี่ยเด้ เทียนปากกระจูดทีนี้
เออเป็นยังไง
อ่า มื้อนี้เฮาก็มาลุ้นเอานำกันเนาะเฮามา
กระเทินมาเสียเที่ยวเลยมื้อแรงผู้เพิ่นมาโอ้ยมาจะได้กับบ่เจอให้เจอในกูว่า
เบิ่งเลย อะสิแล
ปืนเพิ่นอยู่หมดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มา เอาเด้อซะทุกคนให้ผู้ขาเด้อเด้อท่านนางจำปาเอ้ย
ก้อยก้อย
ปลาเงินจะปลาทองเอ้ย
เอาเด้อ อ่า เอาซะทุก ไปทุกคนรุ่นเลขหกโต้นำกันมานี่เขาเสียลงให้ต้อนบ่ายนี่ลูก คนลาวซื้อเลขลาวนะทุกคนหวยรัฐบาลลาวไป เจอกันจะหน่อยมาเบิ่งเจอกัน โอ้ยคือ
คัน เอฟ ซี บ่ถูกนำได้ซะ
เออเอฟซีมาน้ำกันได้บุญน้ำกันถึงน้ำกันนี่
เนาะ
เออ อะไรทุกคนเจอกันถ้าไปเอาเลขหกโต้เลย
บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเลขเนาะเด้มันก็สิหมดแล้วนี่เบิ่ง นั่น โอ้เลขงามอยู่ไหน
ฮะ สาธุ
อะก็ก็ก็
มาสิจับ สาธุโอนเลขโอนเบอร์ให้ลูกหลานเด้อลูกหลานมาไต่เด้อกับพ่อเจอ
นี่เนาะ
ขอให้ลูกหลาน เบิ่งแย่งลูกหลานให้ไป ให้ลูกหลานนั่นจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิด หาเงินทองก็เงินทอง
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เงิน โอ้ยว่าบ่เป็นว่าได้ได้วะ อ่ะเด้อสาธุเลขหกโตนี่นะอ๋อ ข้าสิเฮ็ดทางคอนกรีตเข้ามาให้เลยนี่
เลยเนาะอันนี้มันยังเป็นทางแดงอยู่นะทางเขามากอันนี้
อ่าโคตรให้ลูกนะผู้ค้าเนี่ยผู้ค้าก็ว่าบ่เป็นเนาะ นี่แหละทุกคน กำลังออก เบิ่งนำกันเด้อคอยมาเอาเลขให้ชุเจ้าได้นี่หั่น เอานำกันนั่นแหละ
เด็ สี่เก้า
มาเด้อสาธุเบิ่งแย่งลูกหลานเด้อ pherng akoy เด้อชื่อเสียงก็ขอให้ดังเด้อให้คนหักคนหอม
อืม หอมมาได้หอมแบบนี้
บ่แม่นแหละนะมันอ้อยแล้วก็เพิ่นนะเนาะ และทุกคน ออกงามเฮงลีนี่เลขคอยดิ
อ่า
เห็นบ่นี่ฮะ สี่เก้าหนึ่งห้า ถ้าเบิ่งนำกันนี่ทุกคน อีตึกอีตึกอีไต
กระบึ้น
ขอน้ำนางจำป้าเนาะ
สุดท้าย
เห็นบอก
แปด
กินีกินีห้าอันนี้แปดต้นน่ะแปดห้าอันนี้ห้าแปด
เออนี่แหละอยู่เฮียงเฮียงกันนี่แหละเคียงบ่าเคียงไหลอยู่นำกันนี่เด้
ศูนย์แปดห้า
อ
หนึ่งห้าแปด
เบิ่งนำกันพี่น้องเลย นี่เนาะ โอ้ยอยู่ข้างนั่นสุเจ้าคอยจะอยู่ข้างนี่ เออ
อ่ะค่ะก็เลย บอบอมันต้องเป็นเลขหนึ่งมันบ่แม่นเลขอันนั้นดอกมันวิทย์แล้วเลขสิงนะ
เฮาป้าเทียนตกใส่ทรงบ่เปรมเนาะเปรม ทุกคนเฮา มาบ่เจอเพิ่นมื้ออื่นอีก เพิ่นเข้าสวรรค์เนาะ
มื้ออื่นที่ต้องได้เห็นพระอาจารย์เนาะมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นนี่โอ้ย มันก็ใกล้เนาะ
อืม
แปดทุกคนออกแจ้งแห่งนี่ถูกเขาจูดอ่ะมันจูจีกันมันนี่ของเราคือออกแจ้งว่าซาถูก ออกไอ้บุคานี่เด้อ
เอา งานพอ
ขอหน่อยได้ คันถึงเลขนี่คอยจะขอต้นจะป้าในเมื่ออยู่เพื่อนเลยนี่ขอขอน้ำยาคูโลด ขอน้ำมาย่าโลดอีหลี
มาจูดอะไรข้อต้นนั้นต้นต้น
อ้าขอต้นจิกเมื่อ นี่เลขหกโตนี่ออกมา
สี่วะ
มึงก็เบิ่งแน่ถ่ายหูมา มือกล้องอะพูดตาแน่มาทางนี้พี่
ได้อยู่เว้ย
บอกทุกเทื่อ
ขอโทษขอโทษ ห่านแปดสี่
แปดหนึ่ง
แปด
ห่านเหล็กปาน
เหล็กปานปลาหน่อย
ปะปะหน่อย
ทุกคน สี่เก้า หนึ่ง
ห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ทาง
งาม
นะ
สาธุ โอ้ในผู้ค้านี่สาธุสิขอต้นนี่เมื่อเลยนี่ฮะถ้าออกนี่ฮะ สิขอเมื่อเลยเนี่ย
มาใส่
สี่เก้าหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง
อ่า
สาธุขอบใจเด้อ
มันออกหลักสี่ได้กินนี่
เออรักยังกะยา
เลขสามโตบ่เลขสามโตมันออกหลักสี่
สี่ศูนย์หนึ่งบอกเออว่าสี่สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์นะมันออกอยู่นี่
สาธุขอบใจเด้อที่ให้ผู้ขาเด้อ
สี่สี่ศูนย์หนึ่ง
นางจำปานางธรณีเอ้ยนางจำปานางธรณีก็กล้วยเนาะ
ไป ไปกูเด้อพอดีเด้อ ไปทุกคน
ไป
นี่เบิ่งเอาจะแจ้งหัน มาลูก
เอามันคือมัวแต่ว่า
ก้อยให้เลขเด็ดในบัดนี้มา
นี่ ไปบัดนี้
เอาจะไปตามหาแม่ ประกาศหาแม่เนาะเราอยู่แบบ อำนาจเจริญเนาะ แม่เอื้อยนะเราบ่ได้เจอกันสิบกว่าปีเนาะเจอแต่ตอนนึงเลยเนาะอยู่บ่ได้
ให้เอาหน่อย อยู่บ้านทั้งฮะ
เออ นี่แหละทุกคน มาฮอดคันนี้เขาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้มาบ่เจอเพิ่นจักเถื่อมาเท่าใดก็บ่เจอ
เอาทายแล้วบ่หูมา
โทรหากันยังบ่เจอเอาแหละ
มันก็ล่มมาลีเนาะอยู่นี่
ต่อไปเฮาก็สิได้พาทุกคน กลับบ้านกลับเพื่อนเนาะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพที่ดี ติดตามเฮามาตลอดขอบใจเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ามาบ่ได้ก็บ่พอข้อยก็เมื่อยใส่น้ำมันเลยได้